ปลูกจิต สำนึก สำนึกบาปบุญคุณชั่วร้ายถ้าทำดีอัลลอฮ์จะให้ดีถ้าทำชั่วก็ให้ชั่วเพราะเรามีสำนึกถ้าเขาให้เงินที่สิ่งผิดกฎหมายเราก็มีสำเอ้ยไม่ได้นะไม่เห็นวันนี้เดี๋ยวเกิดในโลกหน้ากูเนี่ยต้องสอบจากพระเจ้านะอ่าเพราะเรามีสำนึกแล้ว สำนึกว่าก็กลัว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 นะใจของเราพร้อมทุกอย่างแล้วกลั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 วโอเค อ่านะ ต่อไปก็สำนึกบาปบุญคุณสำนึกความเป็นส่วนร่วมเหมือนกับจิตใจเมื่อกี้แหละนะปลูกจิตสำนึกนะ สำนึกในความเป็นส่วนร่วมมีโครงการอะไรทำอะไรอย่าไปหวังเพื่อตนเองเราต้องหวังให้กับส่วนรวม เรา กิน วันนี้เรากินไม่ได้แต่เราต้องมองคนที่ด้อยกว่าเรา นะด้อยกว่าเรา แต่วันนี้ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าหน่อยนะไปแอบชอบมากมายเลยยอมหมกตังเนาะ ยอมไปลุย ยอมไปลุย บัดนี้อยากจะฝากกับน้องๆว่าสามอย่างที่เราจะให้บารอกัตนะหนึ่งก่อนตื่นเช้าขึ้นมาก่อนที่เราจะกินอะไรเราต้องให้กับคนที่ด้อยกว่าเราก่อน นี่อยากบอกเคล็ดลับให้กับเรา นะ Belum ada kita nak makan kita, kita pergi tepung pergi ke orang susah pada kita dulu. Baik. อันที่สอง ละหมาดสุนัตดูฮา Pukul tujuh, pukul tujuh setengah, ทุกๆวัน สาม สลามจากพ่อแม่ก่อนที่จะออกจากทำงานหรือไปเรียนสามอย่างนี้อินชาอัลลอฮ์ รุสกี ปลอดภัย และอัลลอฮ์จากมาลาอิกะฮ์จากคุ้มครองเบเอเข้าโรงพยาบาลแปดครั้ง นะแปดครั้งข้างหน้าเจาะด้านหลังเจาะ นะขา ไม่มีมีแต่กระดูก แต่ว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เพราะอย่าลืมสามอย่างนี้อีกกันสำนึกแล้วเราก็มีความอยู่ด้วยกันเราก็ต้องมีกฎกติกา มีข้อตกลงและก็กฎหมายกฎหมายเพื่อที่จะมาบังคับใช้ ทุกอย่าง รวมปลูกจิตสำนึกเป้าหมายก็คือ สู่การพัฒนาจิตใจตนเองสู่จิตสาธารณะต่อไปเรามีปลูกจิตสำนึกในร่างกายของเราแล้วสมบูรณ์แล้ว เราก็มีจิต สาธารณะในตนเอง พอเราได้จิตสาธารณะตัวเองแล้วเราก็จะไปสู่จิตสาธารณะ สังคมต่อไป เพราะฉะนั้น สองสามเรื่องวันนี้อยากให้พวกเรา ลองใช้ ง่ายๆไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องใช้วิชาการ ไม่ต้องสร้างให้คนอื่นทำฟังวันนี้ทำเลยสามสี่อย่างเนี่ยจบไว้ให้ดีอินชาอัลลอฮ์ นะเพราะพี่ๆทุกอย่างมาจากจิตอาสามาจากน้องๆนี่แหละ นะคุณรู้ไหมไอ้กับอันนั้นแจ๊ะนะทองแดงทองเหลืองบ้างขณะนี้ก็ยังมีอีกทองแดงทองเหลืองก็ช่างมันมาจากหัวเราะก็ช่างมันกูไม่หัวเราะ นะเพราะเราจะสร้าง สร้างตัวเองนะให้มีความมั่นคง ถามว่าพ่อแม่แม่ทั้งหลายเนี่ยนะ เรียนจบปริญญาตรีไหมแต่คนอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่สำหรับเองแล้วไม่จบ นะไม่จบแต่ เราทำงานบนพื้นฐานศาสนาและความมีส่วนร่วมและก็จิตสำนึก เพราะยังมีอีกหลายคนที่แย่กว่าเรา Kullu nafsin za'iqatul maut tiap-tiap yang bernyawa kena mati. Boleh hati tepi tadi mati bah. Biar mati dek. Saya ni takut mati. Kau ni nak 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 belaki lagi. Eh tak belaki lagi ni. Nak bini lagi. Nah. Ah, เพราะฉะนั้นวันนี้ เบอก็มีแค่นี้ นะ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพวกเรา ว่าเราจะทำต่อหรือไม่หรือว่าก็จะ stop stop ตรงนี้เลย แต่ถ้าพวกเรา stop เมื่อไหร่ สังคม ก็จะ โหดร้ายกว่านี้ เพราะ akhir zaman หรอ dunia akhir หรอนะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอ่าแบก็มีแค่นี้เทนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็ช่วงบ่ายก็จะอยู่กับพวกเราตลอดนะครับก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านหน่อยครับ อ่านี่บาบอแอร์เลยบาบอแอร์